ลูกขออะไรอย่างหนึ่งก่อนได้ไหมครับ พรุ่งนี้ลูกขอโทรศัพท์ไปโรงเรียนนะ
No เอาไปทำไม ไม่เอาไปเพื่อนเขาไม่มีใครเขาเอาไปกันเลย
ลูกเอาไม้โทรหามาหลังเลิกเรียนนี่
ลูกไม่ต้องโทร เดี๋ยวก็เจอกันที่บ้าน
ถ้างั้นลูกขอถ่ายวิตามินนี้ไปให้เพื่อนดูได้ไหมครับ
วิตามินอะไร
อาหารเสริมไงครับมา
เราจะไปให้เขาดูทำไม
ก็มันมีประโยชน์อะมา เพื่อนเขาก็คงอยากกินเหมือนตัวครับมา ก็มารู้ว่าว่ามันมีประโยชน์อะ
แอลเกิลออยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตและนำเข้าจากออสเตรเลีย ที่สกัดจากสาหร่ายทะเล สายพันธุ์ที่มีความเข้มข้นสูง มีปริมาณ ดี เอช เอ สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม ที่สำคัญตัวแคปซูลเป็นเจลาตินสำหรับเด็กเป็นนวัตกรรมใหม่ แบบเคี้ยวโดยตรง บ้านไหนไม่ชอบแบบเม็ดก็เจาะดูดผสมในนมหรือเครื่องดื่มก็ได้ ละลายง่าย สารอาหารดูดซึมไว สามารถอมหรือเคี้ยวได้ทั้งเม็ด อร่อยรสส้มทานง่าย ช่วยให้ทานข้าวได้เยอะขึ้น คนแพ้อาหารทะเลก็ทานได้ บำรุงสมอง เสริมสมาธิ เพิ่มความจำ บำรุงสายตา เพิ่มการมองเห็น เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ผ่านการรับรองจากอย.
เห็นไหม ประโยชน์มันตั้งเยอะแยะ คนอื่นน่าจะอยากกินเหมือนลูกแน่ๆเลย นะมานะลูกขอตัวสอบไปโรงเรียนนะครับ
ไม่ต้องเอาไปหรอกเดี๋ยวมันหาย
ลูกไม่บอกความลับของป้าหรอก
บอกมาก่อน
ถ้าหมามาให้โทรศัพท์ไปโรงเรียนลูกจะบอก ถ้าหมามาไม่ให้โทรศัพท์ลูกไปโรงเรียนลูกก็ไม่บอก
จะไม่บอกใช่ไหม